เก้า เหตุผลที่อินเดียเป็นเหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่น ด้วยภาษาที่พูดมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ภาษา และมีประชากรเกือบหนึ่งในหกของประชากรโลก ทำให้ประเทศอินเดียไม่ใช่ประเทศที่ธรรมดาธรรมดา ที่นี่มีความหลากหลายในภูมิทัศน์ อาหาร และสภาพอากาศ ทำให้ส่วนต่างๆของประเทศดูเหมือนประเทศที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และนี่คือ เก้า เหตุผลที่อินเดียเป็นเหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่น จะมีอะไรบ้างนั้น เข้ามาชมกันเลย หนึ่ง โลกมีสี่ฤดูกาล แต่อินเดียมีหกฤดูกาล ฤดูใบไม้ผลิ กลางเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายน ฤดูร้อน กลางเดือนเมษายน ถึงกลางเดือนมิถุนายน ฤดูฝน กลางเดือนมิถุนายน ถึงกลางเดือนสิงหาคม ฤดูใบไม้ร่วง กลางเดือนสิงหาคม ถึงกลางเดือนตุลาคม ฤดูก่อนฤดูหนาว กลางเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม ฤดูหนาว กลางเดือนธันวาคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สอง โลกมีภาษาประมาณ แปดพัน ภาษา และในอินเดียมีถึง หนึ่งพันหกร้อย ภาษา ในขณะที่ประเทศส่วนใหญ่บนโลกจะมีหนึ่งถึงภาษา แต่ในอินเดียกลับมีภาษามากถึง หนึ่งพันหกร้อย ภาษา แต่ไม่มีภาษาประจำชาติ และหากคุณจะไปเที่ยวที่อินเดีย คุณไม่ต้องเป็นห่วง เพราะคนที่นี่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีเลยทีเดียว สาม ในขณะที่เขตสีเขียวลดลงทั่วโลก ในอินเดียกลับเพิ่มขึ้น จากการค้นพบของนาซาเมื่อไม่นานมานี้ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ในขณะที่ประเทศต่างๆทั่วโลกมีพื้นที่ป่าลดลง แต่ในอินเดียกลับมีพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้น สี่ ผู้ชายกอดและจับมือกัน ในอินเดีย ผู้ชายจะกอดกันเมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรก และเพื่อนผู้ชายจะเดินจับมือกันเป็นเรื่องปกติ ห้า ค่าครองชีพต่ำ ทุกสิ่งทุกอย่างในอินเดียมีราคาถูกมาก หากคุณไปกินอาหารหรูๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายราว ห้า เหรียญเท่านั้น ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมถึงค่าที่พักและค่าเดินทาง ก็ถือว่าอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย
Okay. Yeah.
หก ไม่มีกระดาษชำระในห้องน้ำ ห้องน้ำในอินเดียมักไม่มีกระดาษชำระ ชาวอินเดียต้องการล้างก้นด้วยน้ำหลังจากทำธุรกิจเสร็จ ดังนั้นแทนที่จะใช้กระดาษชำระ คุณจะพบถังขนาดเล็กและขันเล็กๆแทน เจ็ด เป็นดินแดนของคนสวย อินเดียสามารถเรียกได้ว่าเป็นดินแดนแห่งคนสวยอย่างแท้จริง เพราะขณะการประกวดมิสเวิลด์ ประเทศอินเดียยังเคยชนะได้ถึง หก ครั้ง แปด แมคโดนัลด์ ที่นี่มีเมนูมังสวิรัติ ในขณะที่โลกกำลังเริ่มสนใจอาหารมังสวิรัติอย่างช้าๆ แต่ผู้คนที่อินเดียกลับกินอาหารมังสวิรัติมานานแล้ว ถึงขนาดที่แมคโดนัลด์ต้องมีเมนูมังสวิรัติไว้คอยบริการเลยทีเดียว เก้า อินเดียมีประชากรเยอะมาก ประเทศอินเดียมีประชากรเป็นอันดับสองของโลก รองจากจีนเท่านั้น และมันยากที่จะจินตนาการได้ว่าประชากรของที่นี่มีมากขนาดไหน ให้คุณลองนึกดูว่าผู้คนเดินทางด้วยรถไฟทุกวัน เท่ากับประชากรของประเทศอย่างออสเตรเลียเลยทีเดียว
Okay. Yeah.
You make me feel so crazy. My heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.